คุณไก่คะ อันนี้เรียกว่าเมนูอะไรเหรอคะ
อ๋อ เมนูพิซซ่าเสียบไม้อ่ะฉันคิดขึ้นมาใหม่พอดีว่าลูกค้าร้านเราอ่ะสั่งพิซซ่าเยอะมากเลยแต่ว่าลูกค้าบางคนเขาไม่อยากมือเลอะอ่ะ ฉันก็เลยทำพิซซ่าเสียบไม้ให้สะดวกกับลูกค้า นี่เวลาเสิร์ฟให้ลูกค้านะเธอทำแบบนี้นะ ใส่อย่างนี้ อย่างนี้นะเสร็จแล้วก็ ราดซอสมะเขือเทศ ราดยมายองเนสตามด้วยออริกาโน เป็นอันเสร็จเสิร์ฟให้ลูกค้าได้ เดี๋ยวเธอเก็บของที่รกบนโต๊ะให้เรียบร้อยนะฉันไปเข้าห้องน้ำก่อน
ค่ะ
โห
อร่อยมาก
คุณด้าคะ
อะไร ทำไมนี่ฉันจะกินไม่ได้หรอฉันเป็นถึงผู้จัดการเลยนะ ทำอะไรอ่ะหัดเจียมตัวซะบ้าง
แต่ว่านี่มันเมนูใหม่นะคะ คุณไก่เพิ่งทำเลยนะคะ
นี่ เธอเป็นแค่เด็กใหม่อย่ามาสะเอะสอนฉัน ถ้าเธอสอนฉันมากๆเนี่ยระวังเธอจะถูกไล่ออกให้รู้บ้างว่าใครเป็นใคร
อ้าว แล้วทำไมพิซซ่าในจานนี้หายไปอ่ะเธอกินไปใช่ไหม ใครอนุญาตให้เธอกินนี่มันเป็นพิซซ่าที่ฉันจะเอาไปเสิร์ฟให้ลูกค้านะ ใช้ไม่ได้เลย ที่หลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ
ค่ะ
ไว้ใจไม่ได้เลย
นี่ฟ้าใส เก็บจานโต๊ะนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปล้างจานในครัวให้ฉันด้วยนะ
แต่ฉันเป็นพนักงานเสิร์ฟนะ ไม่ได้เป็นพนักงานล้างจานอะ
นี่พูดแบบนี้ได้ยังไงคะฉันเป็นรุ่นพี่เธอนะเธอเดี๋ยวเพิ่งมาใหม่ไม่ใช่หรือไงรู้ว่าเธออยากโดนดี
ลูกค้าลืมไว้แน่เลยอ่ะเอาไปให้ผู้จัดการ
นี่ เอามานี่นะ
ก็นี่มันเงินลูกค้า
เอามานี่
ฉันจะเอาไปให้ผู้จัดการนะคะ
ก็บอกว่าให้เอามานี่ จะไปให้ผู้จัดการกันไปทำไมก็เราเนี่ยเป็นคนเจอก็ต้องเป็นของเราสองคนสิ
เราสองคนน่ะนะ
ก็ใช่นะสิทำไมเหรอ
ฉันไม่เอาด้วยหรอกเอามานี่
เอามานี่ฉันไม่ให้
เอาเงินลูกค้า
นี่ เสียงดังโวยวายอะไรกัน เกรงใจลูกค้าโต๊ะอื่นบ้าง
อืม
โอ้ย อื้อหือ เมื่อกี้ไม่ฝันเลยนะว่ามันจะอร่อยขนาดนี้อ่ะ
อร่อยมากเลยเนาะ
อืมอืมอืม อืม อืม อร่อยหมดเลยแบบนี้
คุณด้าคะอันนี้เงินลูกค้าลืมไว้ค่ะ
พวกเธอสองคนอย่าไปบอกใครเรื่องนี้ล่ะ
แต่คุณด้าคะในเมื่อเจอเงินแบบนี้ค่ะก็ต้องแบ่งกันไม่ใช่เหรอคะ
เธอนี่จริงๆเลยนะ อืมมีอยู่สามพันแล้วคนละพันแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
นี่ของเธอ
ฉันไม่รับไว้หรอกค่ะ ไม่เอาด้วยหรอกค่ะ
งั้นก็ดีถ้าเธอไม่เอาก็ดีแต่ฉันบอกเธอไว้เลยนะถ้าเธอเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร เธอโดนไล่ออกแน่เธอก็รู้นะว่าฉันเป็นผู้จัดการทำอะไรได้บ้าง ส่วนอันเนี้ย ก็เป็นของฉันละกัน
เขาให้เงินแกฟรีๆเนี่ยแกก็ไม่เอาแกนี่มันโง่จริงเลย
คุณไก่คะเรียกพวกเรามาพบมีอะไรหรือเปล่าคะ
มีสิ มีลูกค้าแจ้งว่าทำเงินหายไว้ที่ร้านเราอ่ะมีใครเจอเงินบ้างไหม
ถ้าลูกค้ายืนยันว่าทำเงินหายที่ร้านเราจริงๆด้าว่าจะต้องเป็นเด็กเสิร์ฟใครสักคนที่เอาไปแน่นอนค่ะ เดี๋ยวยังไงด้าเร่งตรวจสอบให้นะคะ
ได้ ฉันต้องการคำตอบภายในวันนี้เท่านั้นนะ
ค่ะ คิวเอาเงินคืนมา
ค่ะ
ฟ้าใส เธอเอาเงินทั้งหมดนี่ไป แล้วก็ไปยอมรับผิดกับคุณไก่ว่าเธอเป็นคนเก็บเงินพวกนี้ไว้
ฉันทำไม่ได้หรอกค่ะ
ถ้าเธอทำไม่ได้เนี่ยผู้จัดการเขาก็คงให้เธอพ้นสภาพจากการเป็นเด็กเสิร์ฟ ใช่ไหมคะ
ใช่ เธอก็คงจะรู้นะว่าฉันอะทำอะไรกับเธอได้บ้าง ไป คุณไก่คะ
ว่าไง
ฟ้าใสเนี่ยเป็นคนเจอเงินแล้วก็เก็บเงินพวกนี้ไว้กับตัวค่ะ
ใช่ค่ะคุณไก่ไล่มันออกเลยค่ะ
คุณไก่คะ อย่าไล่หนูออกเลยนะคะ ที่หนูทำไปก็เพราะว่า
ก็เพราะว่าโลภมากอยากได้เงินของคนอื่นมาเป็นของตัวเองไงล่ะคะ
ฉันคงทำงานร่วมกับฟ้าใสไม่ได้แล้วล่ะค่ะคนไม่ซื่อสัตย์แบบนี้ต้องโดนไล่ออกค่ะคุณไก่
ความจริงทั้งหมดอะ ฉันน่ะเห็นเงินก่อนจริงๆค่ะ แล้วคิวก็มาแย่งเงินฉันไป บอกว่าจะเอาเป็นของตัวเอง ผู้จัดการก็เดินมาพอดีค่ะ ทีนี้ ฉันก็เอาเงินให้ผู้จัดการ ผู้จัดการบอกว่าจะแบ่งเงินกัน แต่ฉันไม่ได้เอานะคะ แล้วก็ยังขู่ฉันอีกค่ะ ว่าจะไล่ฉันออก
ไม่จริงนะคะคุณไก่ยายเนี่ยเป็นแค่พนักงานเสิร์ฟที่เพิ่งมาทำงานใหม่โกหกคุณไก่ชัดๆเลยค่ะ คุณไก่คิดว่าคุณไก่ควรเชื่อใครเหรอคะ
ใช่ค่ะนางนี่มันโกหกค่ะคุณไก่
แต่ผมรู้ครับคุณแม่ ว่าใครเป็นคนเอาเงินไป
ฮะ คุณแม่
นี่ ลูกค้าที่นั่งอยู่โต๊ะนั้นนี่
ฟุก นี่ลูกกลับมาจากอังกฤษแต่เมื่อไหร่อ่ะแล้วทำไมไม่ให้แม่ไปรับล่ะลูก
คือว่าผมตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์คุณแม่นะครับ เห็นคุณแม่บ่นว่าช่วงนี้ กิจการไม่ค่อยดีขาดทุนบ่อย แล้วผมก็ได้ทราบสาเหตุจากการทดสอบพนักงานในร้าน แล้วก็ทดสอบผู้จัดการคนนี้ และผมจะบอกอะไรให้นะครับ ผมเป็นคนเอาเงินไปไว้ใต้จานเอง แล้วก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดว่าผู้จัดการคนนี้แบ่งเงินกับเด็กเสิร์ฟคนนี้
มีอยู่สามพันงั้นก็คนละพันแล้วกันเอาไป นี่ของเธอ
ฉันไม่รับไว้หรอกค่ะ ไม่เอาด้วยหรอกค่ะ แล้วเรื่องพิซซ่าเสียบไม้ตอนเช้า คุณด้าเป็นคนกินค่ะ แล้วก็มาโทษฉัน
ทำไมนี่ฉันจะกินไม่ได้หรอ ฉันเป็นถึงผู้จัดการเลยนะ ทำอะไรอ่ะหัดเจียมตัวซะบ้าง
แต่ว่านี่มันเมนูใหม่นะคะ คุณไก่เพิ่งทำเลยนะคะ
เธอเป็นแค่เด็กใหม่ อย่ามาสะเอะสอนฉัน ทั้งหมดที่ฉันทำไปอ่ะ เพราะว่าฉันไม่ทันคิดอะค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ทันคิดงั้นเหรอ คุณด้า คุณเป็นถึงผู้จัดการร้าน แต่คุณไม่มีความซื่อสัตย์ ไม่มีความเป็นผู้นำ ฉันคงเก็บคุณไว้ไม่ได้
คุณไก่คะ คุณไก่ คุณไก่อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
รวมถึงเธอด้วยคิว เธอเป็นเด็กเสิร์ฟ แต่เธอเอาเปรียบเพื่อนร่วมงาน แล้วก็ไม่มีความซื่อสัตย์ด้วย ฉันก็คงเลี้ยงเธอไว้ไม่ได้เหมือนกัน ออกไปทั้งคู่เลย ฉันไล่เธอทั้งสองคนออก
เธอแท้เลยอะ
ฟ้าใส เธอนี่เป็นคนดีจริงๆนะ แล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ มีความซื่อสัตย์ ถ้าเธอผ่านการทดลองงานแล้วอ่ะ ฉันว่าฉันจะเลื่อนตำแหน่งให้เธอเป็นผู้จัดการร้านแทนด้านะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะ
คุณแม่ครับ ว่าแต่เมนูพิซซ่าเสียบไม้เนี่ยเป็นไอเดียคุณแม่เหรอครับ
อ่ะแน่นอน เป็นความคิดของแม่เอง
อร่อยมากเลยครับคุณแม่ แบบนี้สามารถเป็น signature ของทางร้านเราได้เลยนะครับ
เออจริงสิเนาะน่าจะเป็น signature ของร้านได้ <laughs> เออจริงจริงจริงว่าแต่ไปอาบน้ำก่อนไหมกลิ่นแรงมากเลยลูก
คุณแม่แซวแรงเกินไปไหมครับ แต่ว่าผมขอกินพิซซ่าเสียบไม้ของแม่ก่อนได้ไหม
ได้ได้ได้ไปไปนั่งกินกันไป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 กินไปกิน
ไปทำให้กินเลยเดี๋ยวนี้ ทำให้กินเลยขอหลายๆไม้ด้วยไม้เดียวไม่พอแน่นอน
หวยครับพรุ่งนี้รางวัลออกแล้ว
โอ๊ย เดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลย แล้วใครอนุญาตให้มาขายของที่หน้าร้านฉัน
ขอโทษครับผมมายืนขายหวยครับ ผมมองไม่เห็นครับคุณผู้หญิง
ฉันขอโทษด้วยก็แล้วกัน ก็ไม่รู้นี่ว่าตาบอด ช่วยหนุนสักใบก็ได้
ขอบคุณนะครับคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงสนใจเลข สี่สองกำลังมาแรงเลยนะครับ แค่ใบละหนึ่งร้อยเองครับคุณผู้หญิงสนใจไหมครับ
อืมสี่สองก็ได้นะ ฉันอุดหนุนสักใบหนึ่ง
ครับ ใบละหนึ่งร้อยนะครับ
จ้ะ
เอ่อนี่ครับคุณผู้หญิง ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับคุณผู้หญิง
จ้ะ
เฮงๆรวยๆนะครับหวยครับหวยครับ
นี่แกมาขายอะไรตรงนี้เนี่ย มันเกะกะหน้าร้านคุณยูเขารู้ไหมไปขายที่อื่นเลยไป
ผมขายตรงนี้ไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้ไปเลย ลูกค้าคนอื่นเขารำคาญหมด
หวยครับพรุ่งนี้หวยออกแล้วครับ รางวัลใหญ่ไหมครับ
แปดสี่เจ็ด หก สี่ สองอ้า ฉันถูกหวยแล้วเนี่ย ฉันถูกหวยอะ เป็นไปได้ไงกันช็อป ช็อป ช็อป
ครับคุณยุมีอะไรครับ
ช็อปเห็นไหม ฉันตาไม่ฝาดใช่ไหม
แปดสี่เจ็ด
หกสี่สองใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ครับ คุณยูถูกหวย
ฉันถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจริงๆเหรอเนี่ยหกล้านเลยนะช็อป
หกล้าน
หกล้าน คนขายหวยให้ฉันไปไหน ไปตามไปตามคนขายหวยให้ฉันเร็วเร็วเร็ว
ได้ครับได้
เร็ว ฉันถูกหวยหกล้าน หกล้าน เป็นไปได้ โอ้ยคนตาบอดให้โชคฉันจริงๆด้วย
ซื้อหวยไหมครับซื้อหวยไหมครับ
เฮ้ยแกมาขายอะไรตรงนี้เนี่ยตามฉันมา
ไปไหนครับ
เออน่ะคุณยูเรียกเร็ว
คุณยู
เออเจ้าของร้านอ่ะ มา
จะพาผมไปไหนครับ
ถึงแล้ว
มาแล้วเหรอจ๊ะ นั่งนั่ง
มามามานั่งตรงนี้นั่งนี้นั่งเลย
นั่ง นั่งเลย เราชื่ออะไรอ่ะ
เอ่อผมชื่อสมคิดครับ
สมคิดเหรอจ๊ะสมคิดจำฉันได้ไหม ที่ฉันเดินชนเธอที่หน้าร้านวันก่อนไง
อ๋อที่ที่เป็นเจ้าของร้านใช่ไหมครับ
ใช่ วันนี้เธอรู้ไหมลอตเตอรี่หวยออกฉันถูกรางวัลที่หนึ่ง เห็นไหม เป็นใบที่เธอเลือกให้ฉันไงได้ตั้งหกล้านน่ะ
หกล้านเลยเหรอครับ
จ้ะ
โอ้ดีใจด้วยนะครับ
ฉันก็คาดไม่ถึงเลยนะ หกล้านเลยนะสมคิดเอาเป็นว่าฉันจะตอบแทนเธอนะ ให้เธอขายลอตเตอรี่หน้าร้านฟรีๆแล้วก็ฉันจะเลี้ยงข้าวเธอตลอดเลยนะวันละสามมื้อ
วันละสามมื้อ
ใช่อยากกินอะไรสั่งได้เลยนะจ๊ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผู้หญิงขอบคุณครับ
จ้ะ เออว่าแต่กินข้าวหรือยังล่ะ
ยังเลยครับ
อ่ะยังไม่กินข้าวช็อปหาข้าวหาน้ำให้กินด้วย
ได้ครับคุณโย
เร็วๆนะ คุณสมคิดเขาหิว
ขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆครับ
จ้ะฉันไปก่อนนะจ๊ะ ฉันจะไปขึ้นเงินหกล้าน
ครับโชคดีนะครับคุณผู้หญิง ให้มันไปได้ยังไงอ่ะ นั่นมันรางวัลที่หนึ่งเลยนะ แต่ไม่เป็นไร ถือว่าได้กินข้าวฟรี ยาวๆไปเลย
เฮ้ย ไอ้สมคิดเล่นโทรศัพท์เหมือนคนตาปกติทั่วไปเลยนี่หว่า ตาบอดจริงป่ะวันเนี้ย นี่ไอ้สมคิด แกตาบอดจริงป่ะวันเนี้ย เมื่อกี้ฉันเห็นแกเล่นโทรศัพท์อยู่นะ
อ๋อ โทรศัพท์เอาเอาไว้รับสายครับเผื่อมีใครโทรเข้ามาครับ
อ๋อ
แล้วนี่เอาอะไรมาให้ผมกินครับ
กะเพราหมึกกุ้งน่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
อืมแกนี่วาสนาดีจริงๆเลยนะได้กินทั้งหมึกทั้งกุ้งอีก มีน้ำด้วยนะอย่าลืมกินด้วยล่ะ
ได้ครับขอบขอบคุณมากเลยนะครับ
โอเคฉันไปละ
เกือบสวยแล้วไหมล่ะ ว้าว อืม อืม ซื้อหวยไหมครับใบละร้อยครับใบละร้อยรางวัลใหญ่ไหมครับ อ่ะน้องซื้อหวยไหม
เฮ้ย
หกสี
นั่นมันไอ้สมคิดนี่หว่า
่เดี๋ยวนะหกสี่หกสี่หกสี่มีสองใบ เอาเอากี่ใบ
เอาใบเดียวค่ะ
ใบเดียว
มันมันหยิบจับหวยเหมือนคนตาปกติเลยวะ
ใบละร้อยนะ ครับผมขอบคุณนะครับขอให้ถูกรางวัลใหญ่นะครับมามามาลูกค้าคนแรก
ซื้อหวยหน่อยค่ะ
ซื้อหวยเอาเอาเลขอะไรดีครับพี่
เอาเลข
เอาอีกแล้ว
หกสี่เหลือใบสุดท้ายเลยครับพี่
เอาใบละร้อย
อ๋อเหลือใบสุดท้ายพอดีเลยครับใบละร้อยครับพี่ใช่ครับ
ใบละร้อย เอา
ดูมันหยิบจับทีดิ มองเห็นหมดทุกอย่างเลยเหรอเนี่ย
อ่าอันนี้ครับสามใบเนาะสามร้อยนะครับ รับมาห้าร้อยนะครับรอตังทอนแป๊บหนึ่งนะพี่ อ่ะอันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอให้ถูกรางวัลใหญ่นะครับ
ทอนเงินถูกด้วย แปลกๆแล้วแบบเนี้ย หยิบหวยก็ถูกหยิบตังทอนยังถูกอีก
หวยครับ
จ้ะพ่อถึงร้านแล้วจ้ะ
คุณคุณยุใช่ไหมครับ
จ้ะ จำเสียงฉันได้ด้วย ว่าไงจ๊ะ
คุณ เอ่อพอดีผมมีเรื่องอยากรบกวนคุณยุนะครับ ผมว่าจะขอยืมเงินคุณยุสักสองพันบาทได้ไหมครับ
สมคิด ยืมเงินฉันอีกแล้วอะ ก่อนหน้านี้ฉันก็ให้ไปหลายรอบแล้วเธอเอาไปทำอะไรหมด
เอาไปให้แม่ที่ต่างจังหวัดครับรักษาตัวครับแล้วตอนนี้มันไม่พอครับผมว่าจะขอยืมคุณอีกสักสองพันบาทได้ไหมครับ
ฉันให้ก็ได้นะ แต่อย่าคิดว่าฉันจะให้เรื่อยๆนะ เพราะว่าฉันก็คิดว่าฉันน่ะดูแลเธอตอบแทนคุณเธอพอสมควรแล้ว เธอควรจะต้องช่วยเหลือตัวเองได้แล้วนะ
ผมขอยืมครั้งสุดท้ายแล้วครับคุณยูถ้ามีผมจะรีบคืนนะครับ
ถือว่าฉันให้เธออีกรอบแล้วกัน รับไป
ขอบคุณนะครับคุณยุ ถ้ามีผมจะรีบเอามาคืนนะครับ
จ้า
คนเดี๋ยวนี้มันหลอกง่ายจริงๆเลย แป๊บๆก็ได้สองพันละ หวยครับ ซื้อหวยไหมครับ
เฮ้ย คุณยูครับ คุณยู
อะไร
ผมมีเรื่องจะมาบอกครับ
โอ้ยตื่นเต้นอะไรแต่เช้าเนี่ย
เอาหน้าคุณยูเรื่องนี้สำคัญมากเลยนะ
เรื่องอะไร
คือ ผมคิดว่าไอ้สมคิดอะครับมันดูลับๆล่อๆนะครับมันดูไม่น่าไว้ใจเลยอะครับคุณยู
ทำไม ไม่น่าไว้ใจยังไงนั่นยังเดินถือไม้เท้าขายลอตเตอรี่อยู่เลย ดูทรงฉันนะว่าฉันนะดูคนไม่ผิดหรอก
แต่จริงๆนะครับคุณยูผมเห็นรอบนั้นอะมันดูดู
ช็อปทำงานเสร็จหรือยังเอาเวลาที่ไปยุ่งไปเผือกเรื่องชาวบ้านเนี่ยไปทำงานให้ฉันให้ดีกว่านี้ดีกว่า ไปไปดูในครัวให้เรียบร้อย ถ้ามันตื่นเต้น
ครับคุณยู
เออลูกค้ามาละไปรับลูกค้าด้วย ค่ะคุณหนึ่ง เอกสารสัญญาซื้อขายร้าน อ๋อ ฝากไว้ที่ร้านแล้วใช่ไหมคะ ได้ เดี๋ยวยูเซ็นให้ค่ะ แล้วยังไงเรื่องโอนเงินเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีนึง นะคะเดี๋ยวจัดการให้เลย อ๋อช็อป
อ้าวสวัสดีครับคุณยุ
มีคนฝากเอกสารสัญญาไว้ให้ฉันหรือเปล่าจ๊ะ
มีครับเมื่อเช้ามีเอกสารมาฝากถึงคุณยุหนึ่งซองครับ
เอาไปฉันที่โต๊ะด้วยนะ
ได้ครับได้เดี๋ยวผมตามไปนะครับ
จ้ะ
ครับ
ซื้อหวยไหมครับ
นี่เอกสารครับคุณยุ
จ้ะ ช็อป สัญญาซื้อขายร้าน ถ้าฉันได้เซ็นเอกสารฉบับนี้เมื่อไหร่ ร้านนี้ก็จะเป็นของฉันแน่นอน
โอ้จริงเหรอครับคุณยุ
ใช่
แค่เซ็นให้เป็นเจ้าของเลยเหรอ
ฉันก็ได้เงินจากการถูกหวยนี่แหละ ฉันอะอยากได้ร้านนี้มาเป็นของฉันเองจะได้ไม่ต้องเช่า
โอ
อ๋อ
้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ฉันอะจะเลื่อนให้ช็อปเป็นผู้จัดการร้านนะ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับคุณยุ
จ้ะ
เดี๋ยวยังไงผมขอตัวไปทำงานต่อก่อนนะครับ
จ้ะ
ซื้อหวยไหมครับใบละร้อยครับ
ฉันลืมเอกสารประกอบนี่นะ
ซื้อหวยไหมครับ รางวัลใหญ่นะครับใบละร้อยเองครับ <laughs> เจ๊หน้าโง่ เพียงแค่เนี้ยร้านก็ตกเป็นของฉันละ โอ้ยทำไมมันง่ายขนาดนี้วะ <laughs> โอ้ยง่ายจังเลยวะ
นี่มันสัญญาฉัน อ้าว
อ้าว
สมคิดแกไม่ได้ตาบอดเหรอ
เจ๊เจ๊จะโง่ไปถึงไหนอะถ้าตาผมบอดอะผมจะเซ็นเอกสารนี้ได้เหรอเจ๊เจ๊นั่นแหละ ต้องออกไปจากร้านของผมได้แล้วไปดิเจ๊
เดี๋ยว ไม่น่าเชื่อตกลงที่แกใส่แว่นเนี่ย แกไม่ได้ตาบอดจริงๆใช่ไหม
ช็อป
เฮ้ย
บอกเจ้านายกันด้วยนะอย่ามันหน้าโง่แถวนี้ได้ปะก็เห็นกันอยู่ว่าตาฉันอะไม่ได้บอด
ไอ้สมคิดเจ๊อุตส่าห์เลี้ยงดูแกอย่างดีทำไมแกทำอย่างนี้วะ
แล้วใครจะให้เจ๊แกอะมาให้ข้าวให้น้ำฉันฟรีอะใครไม่ชอบบ้างอะของฟรีอะ
แกจะยึดหลานฉันใช่ไหม แล้วสัญญาที่แกเซ็นเนี่ย แกคิดว่าแกจะเอาสมบัติของฉันไปจะเอาหลานฉันไปใช่ไหมฮะ
ก็เป็นคนพูดเองไม่เหรอแค่เซ็นตรงนี้จุดเดียวร้านทั้งหมดเนี้ยก็เป็นของแกก็ฉันก็เซ็นแล้วไงเนี่ย แหกตาดูดิ ชื่อฉัน หัวเราะอะไร
แกเคยได้ยินไหมหัวเราะที่หลังอ่ะมันดังกว่าไง
แกนี่มันโง่จริงๆเลยนะไอ้สมคิด
เซ็นไปสิ ถ้าแกเซ็นไปนะแกไปโอนที่หรือยังเอกสารตัวเนี้ยมันจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อ แกจ่ายตังค์ แล้วไม่มีเงินไปโอนที่กรมที่ดิน เอาไปเลย
ก็ฉันเซ็นแล้วไง
มันแค่เอกสารเซ็นไงมันยังไม่สมบูรณ์ไง <laughs> หน้าโง่ในที่สุดก็เผยไตออกมาแล้วฉันก็คิดว่าดีโหทำตัวเป็นกิ้งก่าได้ทองดีชั่วไม่รู้จักคิด
หลอกลวงแบบเนี้ย ฉันโทรแจ้งตำรวจดีกว่า
ไปชับ
เฮ้ยตำรวจเฮ้ยถอย
จัดการ
เดี๋ยวเฮ้ย
ถอย
จัดการจับให้ได้เลยนะจับมันจับเลย
เฮ้ย จะไปไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ย
อย่าหนีนะเว้ย เฮ้ย เฮ้ยแกเป็นไรอะ ไอ้สมคิด เฮ้ย ช่วยด้วยครับ ไอ้สมคิด
เสียงอะไรดังต้นโคมอ่ะอ้าว
เนี่ยครับ
สมคิดมันเป็นอะไรอ่ะ ไหนพยุงขึ้นมาสิ
สมคิดลุกขึ้นมา สมคิดเฮ้ยไหวปะเนี่ย เฮ้ยไอ้สมคิด แกเป็นไรวะ
สมคิด สมคิดแกเป็นไรเปล่าแกอย่าตายนะ
ช็อป ฉันอยู่ที่ไหนอะ
สมคิด แกจะหลอกฉันอีกแล้วเหรอเนี่ยว่าแกตาบอดอ่ะ
ไอ้สมคิดนี่มันไม่ตลกอะนะ
ทำไมผมได้ยินแต่เสียงครับคุณยุทุกอย่างมันมันมืดไปหมดเลยครับ
เฮ้ย ฉันกับคุณยูอะไม่เชื่อแกหรอก
ผมผมมองไม่เห็นอะไรเลยครับ
ช็อป ฉันว่าสมคิดมันตาบอดจริงๆนะเนี่ย
มันต้องหลอกเราอีกแน่ๆเลยมันกลัวความผิดเชื่อผมสิ
คุณยูครับช่วยผมด้วยคุณยู
ฉันว่าไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วแหละ
ผมผมมองไม่เห็นอะไรเลยครับคุณยู
ช็อป ฉันว่านะ ยังไงเราก็ต้องช่วยอ่ะ
ผม
อย่าไปช่วยมันเลยครับคุณยู
ช็อปร้านเราอ่ะยังไม่ได้เสียหายอะไรนะร้านก็ยังเป็นของเรา กฎแห่งกรรมมันไม่มีจริง เห็นไหม กรรมตามสนองแล้วเนี่ยในที่สุดก็ตาบอด
คุณยูครับ
ช่วยไปโรงพยาบาลเถอะปะเอาไปส่งโรงพยาบาล แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็จับส่งตำรวจต่อ ดำเนินคดีต่อเลย
ได้ครับคุณยู
แต่ตอนนี้ยังไงไง มนุษยธรรมเราต้องมีนะช็อป
ได้ครับ
สมคิดเอ้ยกรรมก็ตามสนองแกจนได้เนี่ยไปลุก
ไป
มันมืด
มองเห็นไหมเนี่ย แกไม่เห็นจริงเหรอ
จะพาผมไปไหนครับ
มาเดี๋ยวฉันช่วยพยุงแกเอง
ไป หมดเรื่องหมดราวสักทีนะ
แต่คุณยูครับชอบคิดว่าคุณยูไม่น่าไปช่วยไอ้สมคิดมันเลยนะครับ มันเกือบจะฮุบร้านของคุณยูแล้วนะครับ
จะไม่ช่วยมันก็ใจไม้ไส้ระกำเกินไปนะ เอาเป็นว่าตอนเนี้ยเขาแกล้งตาบอดแล้วเป็นยังไงผลกรรมก็ตกอยู่ที่เขาแล้วไงในที่สุดก็ตาบอดจริงๆ อีกอย่างหนึ่ง เราก็ไม่ได้เดือดร้อนร้านเราก็ยังอยู่ ร้านอาจจะเป็นของเราแล้วฉันน่ะรับปากช็อปแล้วนะว่าจะให้ช็อปไปเป็นผู้จัดการ
อืม ครับแต่ต่อไปเนี้ยคุณยูห้ามไว้ใจใครง่ายๆแล้วนะครับ
นั่นน่ะสิต่อไปเนี้ยฉันคงจะไว้ใจใครไม่ได้แล้วแหละ กลัวไปหมดเลย
คนสมัยเนี้ยครับรู้หน้าไม่รู้ใจ
จริงรู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆ กลับร้านเราดีกว่า
ไปครับ